สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับ เราพาทุกคนมาเที่ยวรัชโยธินกันนะครับ วันนี้เราพามาเที่ยวรัชโยธิน หลังเลิกงานช่วงเย็นๆนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินมาชมบรรยากาศ เป็นไงครับทุกคน บรรยากาศแถวรัชโยธิน ช่วงนี้นะครับ รถก็ว่างๆหน่อยนะ เพราะว่ายังไม่ถึงเวลา หกโมงเย็นนั่นเองนะ เส้นนี้รถจะติดช่วงหกโมงนะทุกคนด้านหน้าของเรานั่นก็คือเมเจอร์รัชโยธินนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมนะเรียกว่าเราเดินไกลพอสมควร ตอนแรกคิดว่ามันจะใกล้ๆนะทุกคน มันไม่ไกลไม่ใกล้เลย มันไกลมาก ตรงนี้ก็คือพหลโยธินสามสิบสามนะทุกคน ตอนแรกถ้าเรามา ตอนแรกอะเราจะลงตรงนี้ก็ได้นะ ตรงรถไฟฟ้ารัชโยธิน แต่เราไปลงตรงเสนา ตอนแรกคิดว่าเราจะไปตรงนั้นก่อนนะครับ แต่ไม่ได้ไปนะทุกคน เรามาตรงนี้นะ ก็ไม่เป็นไรครับ เดินออกกำลังกาย เจอวัตสันอีกแล้ว วันนี้มีโปรอะไรเนาะจะว่าไปเราก็เป็นลูกค้าวัตสันนะครับ เราเป็นลูกค้าวัตสันเหมือนกันนะ เป็นลูกค้าวัตสันขาประจำเลยอะเอครับ เมเจอร์รัชโยธิน นี่ เข้ามาแล้วนะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปงานอีเวนต์นะ เราคอนเทนต์ของกินนะครับทุกคน ดูซิว่าวันนี้มีอะไรกินมั่งนะนี่ นี่โซนแรกนะครับ ตรงนี้เขาก็เหมือนจะมีประจำแหละทุกคน แต่ว่า เหมือนเขาจะสับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะเฮ้ยขนมไข่ เราซื้อขนมไข่กลับบ้านดีกว่า เนาะ เดี๋ยวเราว่าเราซื้อขนมไข่กลับบ้านดีกว่านะ นี่ มันก็จะประมาณนี้ทุกคน อันนี้คือ ลูกชิ้นปิ้งนะครับ ลูกชิ้นปิ้ง อันนี้ ส่วนมากจะเป็นเมนูปิ้งๆนะทุกคน ส่วนมากมันจะเป็นเมนูปิ้งๆอ่ะทุกคน เป้าหมายของเราคือขนมไข่นะ เดี๋ยวเราจะดูขนมไข่กลับบ้าน ขนมไข่เตาถ่านด้วยนะ ขนมไข่พี่เล็กหาดใหญ่ เนี่ยใครสนใจก็ตามนี้ได้เลยนะ อันนี้ คือ คือขนม ไป เดี๋ยวเราไปชั้นต่อไปก่อนนะ เราจะเก็บบรรยากาศให้ดู จนครบเลยนะว่าบรรยากาศเป็นยังไง ไปชมโปรแกรมหนังด้วยว่ามีหนังเรื่องอะไรวันนี้นะ เฮ้ย เราเดินชั้นล่างก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นไปนะ ชั้นล่างหมดแล้วทุกคน อ่ะ ขึ้นไปเลยก็แล้วกันนะครับ ปึ๊บ นี่ ชั้นนี้นะครับ เป็นโปรแกรมหนัง แต่เราถ่ายไม่ได้หรอก เราไม่ถ่ายนะครับ แต่เราจะพาไปดูบรรยากาศรวมๆแล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็คือ โซนร้านอาหารนะ นี่ ด้านล่างคืองานอีเวนต์นะทุกคน โซนด้านล่างนะครับ อยู่ชั้นแรกเลย ใครเป็นสาวกเมเจอร์รัชโยธินบ้างเอ่ย นะครับ โอ้ หมดแล้วทุกคน มีร้านก๋วยเตี๋ยวเรือพระนครอยู่ข้างบนด้วย นะ แล้วก็มี ร้านความสวยความงามเต็มไปหมดเลยนะ แล้วก็มีที่นั่งพักผ่อน ให้รอโปรแกรมหนังเข้านะทุกคน เนี่ยจะประมาณนี้นะ อันนี้คือ ตู้เล่นตุ๊กตานะครับ นี่ อันนี้คือ ตรงนี้ก็คือโรงหนังแล้วนะทุกคน แต่เราถ่ายโปรแกรมให้ทุกคนดูไม่ได้ มีธี่หยดสิบตุลานะ นี่นะครับ ประมาณนี้ทุกคน อันนี้คือโปรแกรมหนังนะทุกคน นี่ ซื้อบัตร ด้วยตัวเองได้นะ เนี่ย ตรงเครื่องซื้อบัตรอัตโนมัติเมื่อสักครู่นี้ ไปเดี๋ยวเราจะลงข้างล่างดีกว่านะครับ นะ เราลงข้างล่างดีกว่า เพราะว่า มันไม่มีอะไรนะ รัชโยธินก็คือจะมีแต่โปรแกรมหนังด้านบนที่เราขึ้นมาเนี่ยชั้น ดูภาพยนตร์แล้ว โอ้โอ้โอ้ อันนี้ร้าน บี ทู เอส นะทุกคน ร้านหนังสือ บี ทู เอส นะครับ แล้วก็ มีร้านอาหาร มีห้องน้ำ ห้องน้ำตรงนี้เลยนะทุกคน เฮ้ย เพิ่งเห็น เอส เอ็ม อาร์ มี เอส เอ็ม อาร์ ด้วยครับทุกคน เอส เอ็ม อาร์ นี่เป็นสเต็กราคาไม่แพงนะ จะบอกให้ แล้วรสชาติเขาดีด้วย ปริมาณก็เยอะ คุ้มมากนะ เนี่ย คนน้อยด้วย เรามาคนเดียวดิ ถ้าเรามากับแฟนก็โอเคอยู่นะ อ่ะ ถ่ายโปรแกรมหนังให้ดูทุกคน ไกลๆเห็นไหม โอเคนะ อันนี้ เคาน์เตอร์จำหน่ายตั๋วหนังนะครับ เคาน์เตอร์จำหน่ายตั๋วหนังอยู่ตรงนี้ทุกคน ใครจะซื้อเครื่องอัตโนมัติก็ได้ หรือว่าจะซื้อด้วยตัวเองก็ได้ หรือว่าจะให้เจ้าหน้าที่เป็นคนดำเนินการให้ก็ได้นะ เดี๋ยวเราไปดูชั้นล่างอีกสักหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะปิดคลิปละ ตรงนี้ก็คือ ที่เรามาเมื่อกี้แหละนะครับ เราพาทุกคนไปดูบรรยากาศ ครบทุกชั้นแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็น ร้านอาหาร เขามีทุกชั้นเลยร้านอาหารน่ะ นี่ ตรงนี้ฮาจิบังราเมงนะ ตรงนี้เป็นโซนโซนเครื่องเล่นทุกคน โซนเครื่องเล่น นะ ตู้คีบตุ๊กตา อันนี้ร้านของกินร้านอาหาร ตรงนี้ห้องน้ำนะทุกคน ใครจะมาห้องน้ำก็เข้าห้องน้ำตรงนี้ได้เลย แล้วก็ โซนต่างๆเนี่ยมันจะอยู่ชั้นล่างเนี่ยเยอะนะ เดี๋ยวเราออกไปดูบรรยากาศหน้าห้างกันบ้างว่าเป็นยังไง วัดสัน ไปเดี๋ยวเราออกข้างนอกกันบ้าง ตอนแรกเราว่าจะซื้อขนมไข่อ่ะ เรา ทำไงดี เราต้องเอากลับไกลมากเลยอ่ะ จริงนะ เดี๋ยวเราขอคิดดูก่อนนะครับทุกคน นี่โปรแกรมหนัง ไว้ เป้ง นี่ออกมาด้านนอกแล้วทุกคน นะ ข้างนอกเนี่ยมันก็จะเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนเป็นโซนตลาดทั่วๆไปนะ เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูดีกว่า นี่เดี๋ยวเข้าตรงนี้ดีกว่า เข้าลานเบียร์ทุกคน ลานเบียร์ ลานเบียร์ เพราะว่า นี่ตรงนี้นะ เป็นลานเบียร์ กว้างเลย กลางคืนใครมาบ้างเนี่ยตรงเนี้ย กลางคืนใครมาเดินตรงนี้บ้างเนี่ย ว่างนะ นั่งชิลได้มีนักร้องมาทุกคืน บรรยากาศตอนที่เขายังไม่เปิดนะทุกคน เนี่ยมันก็จะเป็นล็อกประมาณนี้นะ เขาจะเปิดช่วงเย็นๆอ่ะ นี่ร้านใหญ่มาก นะ เฮ้ย สุกพอดีหมูกระทะ คุ้นๆ ตรงนี้นะครับคือโซนอาหารราคาไม่แพงของรัชโยธินนะทุกคน วันนี้เราพามาอัปเดตบรรยากาศให้ดู แต่ตอนนี้เขายังไม่ได้ตั้งหรอกนะครับ ส่วนมากจะหลังๆหกโมงไปแล้วอะนะ เราแค่มาเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ เผื่อใครอยากจะมาเมเจอร์รัชโยธินบ้างนะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยนะ ลมแรงนะ ฝนจะตกอีกแล้วทุกคน ต้องรีบถ่ายนะครับ เดี๋ยวไม่ทันฝนนะ ฝนมามืดเลยอะ ตกแล้วครับ หมดแล้ว ลมแรงมากทุกคน ลมแรง ลมแรงนะ หมดแล้วนะครับ นี่ เมื่อกี้เราก็เข้ามาโซนนี้แหละนะ เดี๋ยวเราออกโซนนี้ดีกว่านะครับ นี่ ลานเบียร์ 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 นะ นั่งได้ นั่งได้ทุกคน ใครจะมาชิวๆ หลังเลิกงานได้เลย โอ้ อึมครึมมากเลยฝนน่ะ ฝนดำปีเลยทุกคน เดี๋ยวผมต้องรีบแล้วแหละ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทันครับ ว้าว ลูกชิ้นปลาระเบิด นี่โซนนี้เรายังไม่ได้มา อ้าว คนขายไม่อยู่ ว้า นี่นะครับ บรรยากาศเมเจอร์รัชโยธิน ให้ดูมุมสูงบ้างทุกคน เมเจอร์รัชโยธิน โอเคครับ คลิปนี้เราขอปิดคลิปไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วย ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชม แล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ